สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 24 ธันวาคม 2566 ครับ อีก 5-6 มื้อเลขก็ออกแล้วครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับ เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เมื่อก่อนนี่อาจารย์ตี๋เข้าบ่อยมากครับผม แต่ช่วงหลังมากะหลุดแน่ครับผมเนาะ บ่เป็นหยังครับผม กะมีเข้ามีหลุดครับผม แต่ว่าส่วนมากถ้าเข้ามากกว่าหลุดก็โอเคครับผมเนาะ วันนี้ครับ วันนี้ 24 แล้วครับผม สำหรับคนที่รอครับผมเนาะ สำหรับคนที่รอ แจ้งข่าวก่อน สำหรับคนที่รอ เลขวิ่งเชียงรายครับผม เลขวิ่งเชียงรายครับ จะได้ก่อนเลขออก 1 วันครับ เลขวิ่งเชียงราย งวดที่แล้วให้มา 4 กับ 7 ครับ 4 กับ 7 เลขออก 757 ครับ เข้าที่ 7 บนครับ นี่ครับ รอก่อนเด้อ FC ทางช่อง เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากครับผมเนาะ แล้วก็คลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปเป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับ นี่ครับ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับผมเนาะ คลิปต่อไปครับ มื้อคืนครับ เพิ่นโทรมาหาผมแล้วมื้อคืนนี่ครับผมว่า วันนี้พหัสลงให้พี่หน่อยนะ พี่มั่นใจมากงวดนี้ เพิ่นบอกผมมาครับผม นี่ครับ เลขวิ่งนครปฐมเป็นคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะ ถามมาว่า เลขของเพื่อนเพื่อนของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะ งวดนี้จะได้วันไหนครับ นี่ครับ เพิ่นแจ้งข่าวมามื้อคืนครับผมเนาะ เพิ่นว่าจะได้ก่อนเลขออก 1 วันครับผม ปกติเลขเพิ่นจะมามื้อเลขออกครับผมเนาะ แต่ว่างวดนี้จะให้ก่อนมื้อเลขออก 1 มื้อครับผม นี่ครับ ก็คือวันที่ 29 ครับผม วันที่ 29 ครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว 85 ตรงๆ ครับ FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ว่าเพื่อนของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะจะได้วันไหน นี่ครับ เลขชุดนี้ไม่ใช่เลขของเพิ่นเด้อครับเด้อ FC ทางช่องเด้อ เป็นเลขของเพื่อนเพิ่นครับผมเนาะ เป็นเลขของเพื่อนเพิ่นครับ นี่ครับ เพื่อนเพิ่นให้มา แล้วก็เพิ่นก็ให้มาอีกตอนนึงครับผมเนาะ นี่ครับผม รอก่อนครับผมเนาะ รอวัน 29 ครับ แต่คลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปเป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับ คลิปต่อไปครับ แล้วก็มีอีก หนึ่งสำนักที่ว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากเลย ไม่เห็นคลิปครับผม ของลุงลพบุรีครับ ของลุงลพบุรีครับ นี่ครับ 3 ตัว มา 1 ตัวหรือว่า 2 ตัวครับ 21 งวดไม่พลาดนะครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วให้มา715ครับ บนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียวเข้าที่ 57 ครับ นี่ครับ อย่างน้อยมา 1 ตัวครับ งวดนี้ครับผม นี่ครับ งวดนี้ครับ ได้มาแล้วครับ 482 ครับ นี่ครับ 22 งวดไม่พลาดครับผมเนาะแต่ว่าผมท่านวันหลังให้เบิ่งแค่ 3 งวดครับผมนี่ครับ 049 ออก 990 เข้า 90 ครับ 937 ออก 097 เข้าที่ 97 ครับ 715 ครับผม เลขออก 757 ครับ เข้าที่ 57 ครับผมเนาะ ถ้าใครสังเกตดีๆครับผม จะเห็นว่า เลขเพิ่นให้มากครับผมเนาะนี่ครับ ตัวแรกและตัวสุดท้ายครับผมนี่ครับ ส่วนมากจะมานำกันครับผมนี่ครับ อย่างเช่นงวดนี้ 482 ครับ 482 ครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่ยืนมันก็ต้องมีนี่ครับ 4 ครับกับ 2 ครับนี่ครับ 4 2 ครับผมเนาะ นี่ครับผม ถ้าไม่ติด 3 ตัวนี้นี่ครับ บนอย่างเดียวนะครับเพิ่นว่าไม่ถูกครับผมนี่ครับ ต้องซื้อติดบนมี 4 มี 8 มี 2 ครับ งวดนี้ครับ แคปหน้าจอครับผม ย้ำเน้นกับ FC ทางช่องครับ เพราะว่า FC ทางช่องก็ขอมาเยอะมากครับผมเนาะ ไม่เห็นของลุงลพบุรีเลยครับผมนี่ครับ ลงให้แล้วครับ เอาโอเคครับผมเนาะ มาแล้วมาแล้วของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วมาแล้วครับ ไหนดูก่อนสิ นี่ครับ ล่างเม็ดเดียวครับผม ล่างเม็ดเดียวครับ นี่ครับ ล่างเม็ดเดียวครับ เลขวิ่งล่าง 2 ตัวมา 1 ตัว นี่ครับพูดที่แล้วให้มา 8 กับ 2 ครับ ออก 8 5 ครับ นี่ครับหมดก้อนกับ 1 กับ5ออก91แล้วก็1กับ5ออก14 2กับ 6 ออก63 4กับ8ออก44 6กับ0ออก66ครับ เลขวิ่งล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวครับ งวดนี้ครับ นี่ครับ 3 กับ 7 ครับ ล่างดับ 3 เหลือ 7 เม็ดเดียวครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ อาจารย์ตี๋ฟันล่างให้เม็ดเดียวครับผมเนาะ ฟันล่างให้เม็ดเดียวครับ 72 มาแน่ ตัวกัน 27 ครับ นี่ครับ 72 มาแน่ ตัวกัน 27 ครับ ส่วนชุดบนครับ ส่วนชุดบน นี่ครับผม เพิ่นปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ครับผมเนาะ นี่ครับ จาก 8 คู่ครับผมเนาะ ตัดเหลือ งวดที่แล้วตัดเหลือ 3 ตัดเหลือ 2 คู่เอง ได้ 37 กับ 57 ครับ เข้าที่ 57 ครับ นี่ครับ งวดนี้ครับ เหลืออยู่ 2 คู่ครับ 15 กับ 35 ครับผม วิ่งบนครับ 0 กับ 5 ครับ นี่ครับ เพิ่นว่างวดนี้มั่นใจมากครับผมเนาะ นี่ครับผม แถมเลขวิ่งล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวครับ คำนวณจริงเข้าคือเข้า หลุดคือหลุดครับ ตรงไปตรงมา โอเคครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับ คลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับ มาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเนาะ ติดตามได้ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ ติดตามได้ทาง YouTube เท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ อาจารย์ตี๋ แปดริ้วครับ งวดนี้ให้มาหน่อยคู่มากครับ งวดนี้ให้มาน้อยคู่มากครับ บนครับ วิ่ง 0 กับ 5 ครับ 0 กับ 5 เด่นที่ 5 ครับ จับคู่ครับ จับคู่ให้แค่ 2 คู่ครับผมเนาะ จาก 8 คู่ครับ ตัดเหลืออยู่ 2 คู่ครับ นี่ครับ จาก 8 คู่ครับผมเนาะ งวดก่อนก็ 8 คู่ ตัดให้เหลืออยู่ 2 คู่ เข้า 57 ตรงๆ ครับ บน 15 ครับ แล้วก็ 35 ครับ ล่างครับ ล่างวิ่ง 7 ครับ เพราะว่าเพิ่นว่าดับ 3 ครับผมเนาะ สูตร 2 ตัวมาตัวล่างครับ ดับที่ 3 ครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว 8 กับ 2 มาที่ 8 งวดนี้ 3 กับ 7 ล่างดับ 3 ครับ เหลือ 7 เม็ดเดียว จับคู่ครับ จับคู่ จับคู่ให้หน่อยคู่มากครับ นี่ครับผม 72 มาแน่ครับ ตัวกัน 27 ล่างคู่เดียวครับ เท่ากับคู่เดียวครับผมเนาะ เพราะว่ากลับไปกลับมาเองครับ เน้นที่ 72 ตัวกัน 27 ครับ ลงวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อ เอฟซีทางช่องครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ <coughs> คลิปต่อไปครับ คลิปต่อไป เป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับ นี่ครับผม คลิปต่อไปครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผม ติดตามผมได้ทาง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ นอกนั้นเพจปลอมครับผมเนาะ ตามนี้ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ